4 เหตุผลที่เราไม่ควรซื้อกระต่ายเด็กมาเลี้ยง 1 เลยนะคะ กระต่ายเด็กเนี่ยที่เราซื้อมาเลี้ยงอายุยังไม่ถึง 1 เดือน และทำไมเขาถึงขาย เขาขายเพราะว่าขายง่ายค่ะ น่ารัก และนั่นแหละน้องอายุยังไม่ถึง 1 เดือนนะคะ ไม่มีภูมิคุ้มกัน เพราะยังต้องการนมแม่อยู่ ทำให้ได้รับภูมิคุ้มกันจากแม่เนี่ยไม่เต็มที่ 2. ลูกกระต่ายยังไม่สามารถกินอาหารได้เนื่องจากยังไม่มีฟัน หรือต่อให้มีฟันก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะกัดหรือแทะอาหารได้ค่ะ 3. ลูกกระต่ายบางตัว ตายังไม่ลืมเต็มที่ ขนอ่อนยังเป็นขนนุ่มๆ ขาอ่อนแรงเดินไม่มั่นคง ทำให้น้องเนี่ยดูน่ารักเบบีมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วเอามานะคะ 80% เนี่ยรอดยากมากเลยค่ะ และเหตุผลที่ 4 เมื่อซื้อกระต่ายเด็กมาเลี้ยง เราต้องให้นมเขาเนี่ยแทนนมแม่กระต่าย ซึ่งตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่แทนนมแม่กระต่ายยังไม่มี ดังนั้นจึงใช้เป็นนมแพะสำหรับสัตว์แทน แต่ยังไงก็ตามนะคะ มันไม่เพียงพอและไม่มีภูมิคุ้มกันเท่ากับนมแม่ เพราะกระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ จึงทำให้กระต่ายเนี่ยปรับตัวไม่ทัน เกิดอาการท้องเสีย ป่วย และสุดท้ายก็ตุยเย่ค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่ากระต่ายที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นกระต่ายเด็กหรือไม่นะคะ กระต่ายเนี่ยจะตัวเล็กประมาณ1ฝ่ามือคือกระต่ายเด็กแน่นอนค่ะ ลูกกระต่ายที่ยังไม่ลืมตาเต็มที่ตาปือๆ หากใครเห็นนะคะ ตามตลาดหรือตามร้านไหนที่น้องเนี่ยกำลังก้มหน้ากินอาหารอย่างปกติ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ เพราะลูกกระต่ายเนี่ยก็ยังต้องการนมแม่อยู่ ร้านเหล่านี้นะคะจะให้แค่อาหารกับหญ้าเมื่อกระต่ายหิวเนี่ยก็เลยต้องหาอะไรกิน ก็ทำให้น้องเนี่ยวุ่นวายอยู่กับการก้มหน้ากินอาหาร และนี่เป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้น้องกระต่ายที่เป็นเบบีเนี่ยตายไว เพราะน้องยังต้องได้รับสารอาหารจากนมแม่อยู่นะคะ การจะเลือกซื้อกระต่ายนะคะ ควรดูแหล่งที่ได้มาตรฐาน บางร้านนะคะ คนขายเนี่ยรับน้องมาขายอีกทีนึง โดยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงดูกระต่ายเลยและถ้าร้านไหนบอกว่ากระต่ายแคระให้จำไว้เลยนะคะ ว่าร้านนั้นหลอกขายกระต่ายเด็กค่ะ การเลี้ยงกระต่ายนะคะ เราควรเลือกซื้อจากร้านที่ได้มาตรฐาน ฟาร์มที่ได้มาตรฐาน มีคนขายคอยให้ความรู้ และสอนในการดูแล และก่อนจะเลี้ยงสัตว์ใดๆก็ตามนะคะ อย่างที่เนยเคยได้บอกไว้หลายๆคลิปนะคะ ควรศึกษาวิธีการเลี้ยงดู ควรพร้อมทางด้านค่าใช้จ่ายนะคะ และการปรึกษาคนในบ้านว่าเราจะมีสมาชิกเพิ่มอีก1ตัว แล้วอย่าลืมพาน้องไปพบสัตวแพทย์บ่อยๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ฝากไว้เหตุผลที่ไม่ควรซื้อกระต่ายเด็กมาเลี้ยง ขอบคุณข้อมูลจากสัตวแพทย์เอ็กโซติกประจำโรงพยาบาลสัตว์ตลิ่งชันด้วยค่ะ